น้ำตกตาดโพอาสถานที่ต่อไปเนาะที่เราจะไปทุกคน
ถ้ำนาคีน้ำตกตาด
อืมหลังจากที่เราไปอ่าเบิ่งถ้ำ น้ำตก <laughs> น้ำตกตาดขามทุกคนนี่เพิ่นอ่าเพิ่นมาว่าเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นมาว่าสามารถใช้ฟรีตัวที่เราเข้าน้ำตกตาดขามไปไปน้ำตก อ่าตาดโพใดประมาณนี้ ป่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว่าน้ำตกตาดโพมันจะเป็นจังใดทุกคนจะงามส่ำใดเนาะนี่นะ แต่ว่า ทางด้านซ้ายมือจะเป็นทุ่งนาของกระเจ้าทุกคนเนาะเขางามงามเนาะ เป็นป่าเลยเนาะ
อืม
เป็นป่าเลยค่ะแฮง เป็นป่าแบบโมเมนป่าเป็นเนี่ยอืม
อืม
โมเมนป่าหยางอะเป็นป่าแบบป่าดงเลยอะเป็นป่าดงเลย ป่าไม้ตึบหนาเลย ไปไปเบิ่งกันทุกคนสถานที่ต่อไปน้ำตกตาดโพ นี่มาฮอดแล้ว ภูลังกามีปลายน้ำเนาะ
ปะ
ทุกคนต้องเอาในปอปีให้เพื่อน ให้เจ้าหน้าที่เพื่อน
ค่ะ
สมัยดี
เที่ยวถ้ำนาคีไหมคะ
อะไรครับ
ขึ้นถ้ำนาคีไหมคะ
อ๋อบ่บ่ได้ขึ้นดอกมันค้ำแล้ว
ขำแล้ว <laughs> เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวไปแต่น้ำตกกับพ่อ
ค่ะไปทางหน้า
อ๋อเข้าไปแล้วเนาะ
อ๋อไปทางหน้าเลยโอเคทุกคน เจ้าหน้าที่มันบอกให้ไปทางหน้าเลย จะไปทำนาคีกะมันขำเลยเนาะอืมอย่าลงมามันมืดทุกคนไปดีกว่า โดย อืม อ่าให้เจ้าหน้าที่คน สองท่านแม่ ขอบขอบใจจ้า <laughs> คิดว่าคุณค่ะว่าขอบใจจ้าซะเนาะ
เราต้องขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะเลย
อือฮึ ใจจ้าอะไรกันนะ
คุณจ้างอย่างบ่ต่างชาติเก็บอีราคาหนึ่งนะ
บอก
อืม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> โอเค
เก็บเป็นร้อยผู้ใด
ว้า ปลาคาดอกคนใจดีอยู่เนาะ
สองร้อยผู้ใด
ใจดีอยู่ อ๋ออันนี้บ่
ในทางขึ้น
ทางขึ้นวะนี่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อ่ะทุกคนอันนี้จะเป็นป้ายเนาะ ทำนาคีก็ไปทางนี้ทุกคนจะมีบันไดขึ้นไปทางนี้เลยเนาะนะ แล้วก็จะมีเจดีย์กองข้าวสีบุญเนานี่ผานาคีถ้ำนาคีน้ำตก อ่าไทย ไทยงามนี่ น้ำตกผาสวรรค์ และน้ำตกตาดโพ เส้นทางศึกษาธรรมศาสตร์นี่มีทั้งหมดเลยทุกคนเนาะไปทางนี้แน่ไปทางนี้แน่แต่ว่าเราจะไปทางนี้ทุกคน น้ำตกตาดโพเนาะประมาณห้าสิบเมตรเนาะกะฮอดทุกคน อันนี้ไม่อย่าง รวงเพิ่งมีรวงเพิ่งนำจะมีปลายเนาะน่าจะเป็นต้นของรวงเพิ่งอย่างสักอย่างทุกคน แต่ว่าไอ้แขกผู้ไทยดำเพิ่นก็ย่างไปก่อนเนาะ เป็นการมาน้ำตกตาดโพครั้งแรกอีกคือกันเลยเนาะทุกคน ป้าคืองามแท้ล่ะ อ้างามเนาะ ทุกคนเสียงน้ำโตนเนาะน้ำตกมันไหลเนาะกระทบใส่ก้อนหินก็คือแบบ สดชื่นเลย เป็นคนหนึ่งเลยที่มักแบบธรรมชาติแบบนี้นะคนเนาะ แบบรู้สึกแบบสดชื่นเนาะทำมาช่วงยามประมาณนี้เนาะฤดูฝนก็ได้สัมผัสบรรยากาศฝนตกเนาะ แล้วก็ได้เห็น อ่ะธรรมชาติเนาะ อุดมสมบูรณ์แบบนี้ทุกคน เขียวขจี งามเลยเนาะ บรรยากาศดีดี ถึงแล้วน้ำตกตาดโพ น้ำตกตาดโพทุกคน ฮอตแล้ว มาฮอตน้ำตกตาดโพก็ต้องในมาถ่ายรูปเช็คอินอยู่ตรงนี้แหละ มาฮอตแล้วทุกคน เอาทุกคน เรากลับมาฮอตแล้วเนาะน้ำตก ตาดโพทุกคนจะจะเป็นสถานที่หนึ่งเลยเนาะที่เราเคยมาเนาะทุกคนเนาะแต่ก็งามดีเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงแบบอ่ะฤดูฝนแน่มันก็เลยงามไง แต่ว่าเรามาบ่ถึงมือทุกคน กันมาตอนที่อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะคนก็จะไล่ทุกคนเลย ก็จะเห็นเจ้าลิ้นน้ำเนาะแต่ว่าเรามาช่วงราชการเจ้าเฮ็ดงานให้งานเนาะ เขากับบางบางบางกลุ่มที่เจ้ามาจอดรถอยู่ทางด้านพ้นเขาน่าจะขึ้นอ่ะ ทำนาคีเนี่ย เขาก็เลยบ่เห็นคนไปเลย ก็เลยเห็นแต่สองคนพวกเราเนาะ ทุกคนไปสถานที่ต่อไปเนาะที่เราจะไปกะ เดี๋ยวรอชมทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะเป็นสถานที่ใดนั้นกะ พูดแหละเดี๋ยวใกล้จะฮอตเดี๋ยวเราจะบอกเนาะไป ป้าทางนี่คือทางบ้านเราเลย คุ้นๆ <laughs> คือ
เออ มันเป็นทางลัดไง
คืออยู่บ้านเจ้าของเลย <laughs> ทางลัดเนาะ
ยบ
ทางลัดเนาะกับประมาณนี้ทุกคนทางลัดเนาะ อ่ะมีโคมีขุมเนาะธรรมดา <laughs> แต่น้องๆนะ <laughs> รถน้องๆอ่านี่ขุมหลายอ่าอ่าเสร็จเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยุ่มย่ำยุ่มย่ำ <laughs> ก็ตกไป <laughs> พุ่นละกายมองพุ่นละคือนอนพุ่นละใครเนี่ยนะ นี่วิทย์แล้ววิทย์แล้ว
อบตไหนวะ อบตอบตไหนดิ
<laughs> เดี๋ยวมีเลยมีทางหน้า อ่ะทุกคน
อบตเต้าหู้ยี
อย่างพี่ยังไม่เข้าใจเลย ไอ้เลิกมองนี้นะ สถานที่เราจะไปนั่นก็คือยังวันฮอนนอกจากกิโลไกลแล้วบอก
สิบกิโล
โอ้อีกสิบกิโลทุกคน
แต่ว่าทาง
น่าจะโดนอยู่ดอก <laughs> ทางไปวันนี้ก็โดนอยู่เลย
ดนนั่นแหละเนาะ
อืมโดนอยู่นี่แหละทางไปมันเนี่ยมันหยังมันหยังจะเห็นหยังจะเห็นหยัง
นะ มันเป็น เออหลงทาง
<laughs> หลงทางทุกคน
โอ
บอกแน่
้ จี พี เอส
เดี๋ยวไปเบิ่งกันทางเส้นนั้นนะเขาเขากายมาทุกคนสร้างเส้นนะคะโอ้ว่ามันไปได้หรือเปล่าเนาะ
เออ แต่เห็นแวบๆอยู่นะ
เห็นแวบๆอยู่บ่อืม
เขาถอยได้ยาวเลยบุมีรถผู้ใดมา
<laughs> ถอยเลยทุกคนนะจะเป็นผู้อัน้ประสบภัยแล้วบ่นี้ <laughs> ไม่เสยทาง
โอ เออจังไดเนาะบัดนี้เนาะ นี่ดิ
คือบ่เห็น
มอง
อันนี้นะนี่น้อยนะ
เออ
อ๋ออันนี้นะ
โอ้ยกูบ่ไปแล้วอย่างนี้นะ โอ้ยทัน จีพีเอส
เดี๋ยวแม่นอยู่บ่เจะบังเนาะ
โอ้โอ้เขาเลยพี่มาต้องแยกคนต้องแยกคน
โอ้ย นี่นะ
โมเมนต์
บ่แม่นติเออนี่แยกพุ่นนี่ยังไก่อยู่ยังไก่อยู่ ยังไก่อยู่ทุกคนว่าสีขาวป่ายางนี่ เขา เขายังมานับคน เบิ่งกันแล้วทางเส้นนั้นเป็นยังไง
แล้วมันมีแยกตอนไหนวะ
เขายังบ่เห็นแยกทำไม บ่เห็นแยกครับ เส้นทางน้องแสง <laughs> ทำไมคุณทำอย่างนี้เส้นทางนี้
ฉันว่าแล้วทำไมถนนมันแปลกๆ
<laughs> คุณแย้งมองไหน
จังหวะซอยกันเบิ่งไงเด้อ
โอเค
แยกซ้าย
มันไกลๆหมดแล้ว
ฉันว่าแล้วทำไมมันแปลกๆโอ้ย
เนาะ ติดอยู่นี่กระโดดนี้นะ
นั่นไงนั่นไงมีแยกอยู่ข้างหน้า
อ๋อบ่
โอ้ยฉันเจอแล้วเนี่ยมีป้ายบอกอยู่อ่ะ มันแยกไปยังไงวะ
เนาะ
มันแยกไปได้เลย
เดี๋ยวมันแยกไปทางไหน
โอ้มีป้ายบอกอยู่
อ๋อบ่
อืม
เออเนาะหอมหมู โอ้ขี้หมาปลาดุกอย่างเนาะเสียวนะ บ่เบิ่งทางนี่นะ ทางมันก็สะอาดอยู่ติ
ใส่ละแยกกัน
นี่อย่างเงี้ยนี่เลยนะ เดี๋ยวไอ้เข่งจะแม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ
อ่า
วัฒนธรรมอย่าง
โอ้เชื่อ จี พี เอส เถอะ
อ่าแยงนี่นะ
อืม
แยงอันดินแดงนี่
อืม
ป้า แม่นแล้ว
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
แม่นแล้ว
เออ
เอาดีไปทางนี้แล้ว กระเทินมาแล้วไปทางนี้แล้วจ้ะไปทุกคน จะเป็นยังไงเด้ทางเส้นนี้นะ จี พี เอส ทำให้เราหลงทาง โอ้คือเป็นจ่าสยดสยองนะ โมป่าไปติดรถคันเดียวอีกมันจะเบิ่งทางมา เออ
คืออยู่บ่
บ่คืออะไรแฮะ
คือเนาะเข้าสิได้ติดแต่ละ
จะเบิ่งไหม
เออแมนอยู่
ตีนรถนะ เบิ่งไหมล้อ
เออติดแต่ละ
เออตีอะไรนะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อไปกับเมยละ ต่อให้ขับสี่ไปกับเมย
ใส่
บ่เมยดิได้ป่าได้บ่ไปดอก
เดี๋ยว เดสารเน่นบอกไก่ไปบ่ได้อีหลีนะ ขี้โตไม่แห้งบ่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 ไปถอยหลัง
อืม อืม ถ้าดิ
ไปไปทางเก่าได้แม่นบ่
ข้างเก่าไปได้อีกที
ได้แม่นบ่
เดี๋ยวหาเส้นกัน เส้นนี้มันจะไปเสียวะ มันสิยังงอกแงกแงกเลี้ยวงึกงึกงักงักมันเป็นงุกงุกงิกงิก
งึงงงงักมันเป็นงึงงึงงักงัก
เอา เอาไปฮอดสงสัยมันสิปิดแล้วล่ะ
เนาะ
อืม โอ้ยคืองืองักเห็นเนาะแบบนี้นะ ขี่มาตั้งไกล
ไปจากไหนมัน
น้ำตกเจ็ดสี โอ้ เกิดสิบริออกมือ
เฮ้ยว่าฉันไปน้ำตกน้ำผ้าแล้วคนยังจะปิดนะเออจริงเนี่ย
โอ้ยเจอทางมาลองงองแงงมาลองงองแงง
แล้วมันหลายแง่คุณอะ
อืม
ตลกแหงแล้วไม่กิน
บ่ฮอดซ้ำ
เนาะ
อันนี้เอียงนี่ โอ้ออกทางพี่ก็ได้ออกทางเมื่อกี้แหละไป
โอเคโอเค ได้ไปอยู่ได้ไปอยู่
ไปฮอดก็ปิดพอดี
ความหมายคือออกได้แต่ไปพูดเขาจะปิดละ ไปซะ
โอ้ย
ไปทางนี้กันเสร็จแล้วแหละนี่ได้นอนอยู่แถวดง แถวดงยางนี่แหละ
เธอหลอกฉัน เธอหลอกดาว
เขาคงจะแน่มึงว่าอ้าว รถคันนี้เขามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไป ฉันหลงทาง หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
ไปไปทางบนดีกว่าทุกคน
โอ้มันก็ไปได้อยู่แต่ว่า ทางที่สมโพธเบิ่งแล้วมันอี
แม่ มันดนนะ
โดน
มันดนมันดนรถต้องไป
อีสิบกิโลอ่ะ
เออ
อีสิบกิโลทางจังสันน่ะ
เป็นเออเป็นทางแบบนั้นเลย
ตีลังกาสามตลบลบสามบาทโอ้ย มา
ตลก
ทรมานอย่างนี้
ไปทางเก่าเลยนะ
ไปอาจจะลองไปทางนี้เบิ่ง
เนาะ ไป
แบบไม่ต้องเปิด จี พี เอส
ไปแบบเปิด จี พี เอส ดิโอ้อีหลีทุกคน
อืมป่ะ
ฝากติดตามเส้นทางของพวกเราว่าเรา จะ ไปฮอตจอดเถิงอยู่บ่ <laughs> ตัวนี้แหละมองนี่ <laughs> โอ้เงืองับเลยออกเลยมองนี่ นี่นะมองนี่นะเลิกแท้ แล้วมันก็ง่วยมาทางเข้าแหละมันนี่ว่าแล้วนี่
มองเขากลับรถ sorry sorry
อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็มาฮอดน้ำตกถ้ำพระแต่ว่าจะเป็นบ่อนจอดรถซื่อเนาะ
อืม
ยังบ่ฮอดน้ำตกแท้ๆทุกคน แต่ว่าเฮามาบ่ทันเพิ่นปิดแล้ว
วันหลังละกัน ไปปิดสี่โมงครึ่ง
ปิดสี่โมงครึ่งพุ่นน่ะ
ปิดสี่โมงครึ่ง
อือ
ถ้าเขาไปเขาก็ต้องฟ้าวมาก
อือฮึก็เลยมัน
<coughs> เอออันนี้เขากำลังออกมาละอันนี้มาเบิ่งท่าเรือ
อ่า มาเบิ่งท่าเรือเนาะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าละกันโอกาสหน้า
มีโอกาสจะได้มาอีกครั้ง
นี่ก็
เฮามาน้ำตกถ้ำพระ
เขาฆ่าแต่หลงทาง <laughs> นะ
เฮามาน้ำตกถ้ำพระนี่สองเทื่อเลยทุกคนเทื่อนั้นก็คือยังพันเปิดเทื่อนี้ก็คือ
เออ อะไรก็ ยัง
ปิดแล้ว
ยังไม่มีบุญเดี๋ยวเอิญ
<laughs> ยังไม่มีบุญได้ไปเนาะ
ยังไม่มีบุญยังไม่มีบุญมาก
สองเทื่อมายังไม่ได้เคยไป
เอา ทายจักหน่อยอืมมื้อ มื้อหลังละกันมื้อนี้เขาพอปิดสี่โมงครึ่งเขาก็ต้องให้ลงมาละ
มือหลังเนาะ อือฮึ
น้ำกำลังงามเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเฮา เฮาเฮากลับมาจากทริปอื่นเดี๋ยว จังไดก็ต้องมา
เนาะ
อืมมามาโซกังเงิน
ตอนนี้มาแหละ เนาะ
จะดีกว่าอันนี้ให้ได้เบิ่งการที่จะเดินทางเข้าไปที่น้ำตกถ้ำพระต้องได้นั่งเรือจังสีเข้าไป
อืม อืม
อืม น้ำตกถ้ำพระขึ้นซื้อเรื่องสไลเดอร์ธรรมชาติสไลเดอร์ธรรมชาติติดเลยนะฮะ
อยากไปมองนั้นแหละ <laughs> อืม
เฮามาบ่อยเฮามาดุเฮา เออมามาดุอ่ะ <laughs> มาตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยอ่ะยุคแรกๆเลย
อืม
อ่าจนมาสมัยนี้ อ่ะปะเดี๋ยวยังไงกลับดีกว่า
ถึงว่าบ่มีโอกาสให้มาครั้งนี้กับครั้งหน้าแล้วก็เนาะ
ไป มีโอกาสละ
แต่ครั้งหน้าเขาก็ต้องมาให้ไวกว่านี้นะ ไปวันนี้ก็คือเดินทางกลับจ้า กลับสกลนคร
วันหลังครับวันหลัง
เนอะ
ครับ
<laughs> วันหน้ามาไหมวันหน้ามา
มาดูอยู่ครับ มาเดียว
มาอีก
ครับเนียนเนียนเอา
อืม
ต้องมาแต่เงี้ยก็ไปไปไรบ้อนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> หลงทาง
ไปลงทางทางเข้านี้มันก็เลยเสียเวลา
หลงทางเนาะ <laughs> ไอ้อย่างอัน
บ่เป็นยังครับ
กันแล้วนี่
โอ้ครับ
<laughs> ดาราจีน
กินอยู่บ่
เขามีอยู่เงินเหรียญ
กินอยู่บ่
นี่เงินเหรียญ
โอนได้อยู่บ่
อันว่ามีเงินเหรียญอยู่
เอาเลยเอาเลยโอนได้เอาตัวนี้เลย
โอเค
เอากะลามะพร้าวนี่
ก็น่ามะพร้าวติ
เอาอันนึงกันพ่อให้ น้องมันกินก่อน
โอเค
เคยกินอยู่บ่นี่นี่คือ
บ่เคย
อันนี้น้องมาจากสปปลาว เป็นยูทูบเบอร์จากเออเป็นสาว
<laughs>
สาวงามจากเมืองคำแข็งขมวน
ม้วน
เออเห็นเคยกินอยู่บ่จังซี่บ่มีนะบ่เคยเห็น
บ่ บ่บ่บ่มีได้ทางเรานะ
เออนี่คือไอศครีมมะพร้าว
อืม อืมเป็นกะลามะพร้าวอีก
เออจะใส่กะลามะพร้าวเลย
แต่แซ่บอะ
ก็คือมะเพิ่นเอามะพร้าวมาเช็ดมันก็ขูด ขูดเสร็จแล้วก็นี่ตักมะพร้าวใส่ตักข้าวเหนียวใส่พร้อม
อ๋อใส่ข้าวเหนียวพร้อม กะทิมะพร้าวเป็นเป็นมะพร้าวเนาะ อ๋อ ใส่กะลามะพร้าวเลยแต่แซ่บ อยากจะมาชิมมันเนาะจะให้อายเพิ่นตักใส่กะลามะพร้าวก่อนอืม
อืม
หรือว่าจะเป็น
ไอ้
เป็นขนมปังก็มีเนาะ
อิหยังเนาะ ดารา YouTube ก็มากินนำผมแล้วอิหยังก็ ไอ้เกาหลีอิหยังก็
โห
เกาหลี
ดังๆไหมคามินอิหยังก็
เออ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 สองคนน่ะ
อืม
อ่า
อืม
สองคนนะเนาะ
เนี่ย
เพิ่นก็มาทำทำช่องแบบนี้แหละโฆษณาช่อง
อ๋อ
อืม
นี่ลองชิมเบิ่งโอ
โอ้มีอย่างอันนี้วุ้น
้ยใส่วุ้นวุ้นวุ้น
วุ้นอีก เขามีนมอีก
นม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 นี่ มา
Carnation
ไป
ครับถั่วเหลืองใส่ขนมปัง
อืมถั่วเหลืองนี่แจ๋วเลย
อ๋อมีถั่วเหลืองพร้อมอ่ะ
ถั่วเหลืองนี่จะดีกว่าถั่วนั่นนะ
บอก
จะดีกว่าถั่วนั้น
มา
มาโอเคมาเดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะนี่
อ่าหกสิบบาท
พยายามเบาทุกคน <laughs> ได้แล้ว กระแลมมะพร้าว เดี๋ยวเราจะมาซีมือกันเนาะเดี๋ยวให้ไอ้เพิ่น จ่ายเงินก่อน <laughs> ว่ามีใครจับกองทุกคน <laughs> นี่
โอ้แซ่บเนาะ
มันเริ่มเจอกันมา
มาทุกคนมา
โอ้สุดยอดสุดยอด
แซ่บแท้
ครับนี่
อืม
เอาเอากินด้วย
อืม
มะพร้าวแซ่บนะเป็นน้ำเป็นมีมะพร้าวสดๆนำ แล้วไอศครีมเรากะ มันมัน ไอศครีมจะมันมันนะจะบ่มีน้ำแข็งปนนะ
ทุกอย่างคือมะพร้าวเลย
ทุกอย่างมะพร้าวเลยนี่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 เอา
อืม
ใส่อะไรชิมมึงดู
เป็นวุ้นมะพร้าวอ่ะ
ชิมดู ชิมเบิ่งจักคำหนึ่งจำแน่นอึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บลูกเอาเอาไปลูกนึงเลย
โอ้เหนียวดีอ่ะโอ้ลูกนึงบ่ได้บ่ได้หั่นหั่นเอาเนี่ยมันสิเย็นปะ
อืมโอเคโอเค โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อ่า เอาเอา หนึ่งสองสามเอาบอกกินบ่
ฮะจะจะกินนี่
อ่ะ
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บนะ
บหวานแห้งอ่ะพอดีแซ่บแล้วก็มีความมัน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ติดใจอีกอันนึงที่มาทำตกทำพระนี่กะเนี่ยจะเป็นเนี่ยจะเป็นไอศครีมนี่แหละ ไอ <laughs> ศครีมมะพร้าวอะ
ทีมนายท่อนนะครับผม
ไอศครีมนายท่อนบ่
ครับนายท่อน
นายทอนโอ้ไอศครีมพี่ทอนนายทอน อืม
ต้องเพลงน้ำเลยครับเฮ็ดเพลงน้ำ
อืมมีร้องเพลงพร้อม
อืม
อืม
โอเอสเพลงนำบ่
ครับผม
โอ้ร้องเอง
ครับ
แต่งเองร้องเอง
เพลง เพลงไอ้คิดฮอดแม่เด้อ
ขึ้นฮอดเมียเด้อโอ้ย
เคยฟังอยู่บ่ครับ
เพลง
อันนี้อันนี้เป็นช่องยูทูบ
เพลงขึ้นฮอดเมียเด้อร้องเอาร้องอย่างไรเพลงขึ้นฮอดเมีย
อ่ะ
ช่อง ยูทูบไอ
ร้องไหน ขึ้นฮอดเมีย
เอ่อมันจะ อ่าแนมทางไกลในแผ่นฟ้า
โอ้
ลูกจากแม่มาแสนห่างไกล
โอ้เสียงดีนะเสียงดีได้นี่
ในเมืองหลวงศรีวิไล
อ๋อ
เมืองคนมากมายแย่งชิงกัน
อืม
นะครับจะจะขึ้นต้นแบบ
โอเคเข้าไปติดตามในช่อง YouTube ธนทร นาคนนท์อ่ะ ขายไอติมพร้อม <laughs> แซ่บเลย
ครับ
อ่ะโอเค
ไป
ไป
มาเปิดเลยกับมึง
ไปบ่เปิดกับเมื่อยูเอ็นอย่างไร <laughs> ไป
ไปเลยสเก้า
เมื่อ โอ้ย
โอ้ฝนตกเนาะเปียกเลยทางอะไรทุกคนนะ
อืม
ตอนนี้ก็คือเข้ามาฮอแล้วฮอใส่
ฮอดบ้านอาย
ฮอนบ้านอายบ้านอายชื่ออยู่บ้านใดบ้านอาย
อืมอืม บ้านหมู
บ้านโมง
ให้บ้านหมู
ให้บ้านโมงมันไม่บ้านม่วงเนาะบ้านโมง
โอ้ยขวามือนี่ตลาดกลางคืนเนี่ย
เอาดิอ้าวได้ยินกินหลายไทยสาเป็นแต่ยังมาเลาะเนาะ
ตลาดกลางคืนเดี๋ยวตอนแรง
มาเลาะเนาะ
มาเลาะ
โอเค
พามาเลาะ
ตอนนี้ก็คือฮอกระบอกฮอดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครไปที่เรียบร้อย มากับเส้นทางที่เรามากับฝนทุกคนฝนตกหนักเลย แต่ว่าทางนี้ก็คือแบบทาง อำเภอบ้านม่วงบ่ตกเนาะ ตกกระเซาแล้ว เขาน่าจะบริเวณใส่ทุกคน น่าจะอ่า จอดอยู่ที่
มีร้านค้ามาล้านี่
บ้านอ้ายผู้ดำเลย
มาล้ากับมี
มาลาบอกโอเคเดี๋ยวพามาละเด้อ
อืมมาล้ากับมีผู้ผู้บ่าวขายเนี่ย
นี่บอกอี อีผู้บ่ายก็อือ
ผู้บ่าวขาย
อืม มักใครเดี๋ยวไปหาผู้บ่าวเนี่ย เดี๋ยวเราไปทักทายคุณยายเนาะ คุณยายประมวลนี่เพิ่นน่าจะอยู่บ้านเนาะ
อยู่แล้วตกป่านนี้
ฝนตกแล้วเราถึงอยู่แน่นอนล่ะ นี่ถึงแล้ว ผู้ไทยดำค่ะกาแฟสด นี่ ถึงแล้วคันเห็นต้นไม้ก็คือแม่นแหละเฮือนไอผู้เทกไอผู้เทกวะไอผู้ไทยดำ ไอผู้เทกเนาะ ไปเก็บเครื่องลงกัน